สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Genshin Impact นะครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการเอาสมบัตินิรนามหรือเรียกอีกอย่างว่ากล่องทองนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเรานำไปขายนะครับ เราจะได้ดาวมานะครับ วิธีก็ง่ายๆเลยครับ ไม่ยากเลยครับ เอ่อ เดี๋ยวผมให้ดูดาวผมก่อนนะครับ ดาวผมตอนนี้มีอยู่ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ดาวนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าถ้าผมขายกล่องไปแล้วเนี่ย ผมจะได้ดาวเพิ่มมาเท่าไหร่นะครับ วิธีขายก็ง่ายๆครับ ให้มาที่ท่าเรือลี่เย่นะครับ ไม่รู้ว่าผมพูดชื่อถูกไหมนะ ถ้าไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ตามหานี่ครับ ผู้หญิงคนนี้นะ ชุดสีม่วงๆนะครับ เธอชื่อว่าลินหลางนะครับ น่าจะชื่อว่าลินหลางอะไรสักอย่างนี่แหละครับ เป็นเจ้าของร้านขายของโบราณนะครับ ก็ให้เข้าไปคุยกับเธอนะครับ อ๋อ แล้วผมลืมบอกไปนะครับว่า ลินหลางเนี่ย เธอจะเดิน ไปทั่วนะครับ เราต้องตามหาเธอนะครับ แต่เธอจะอยู่แถวๆนี้แหละครับ แต่ผมหาก็ใช้เวลานานอยู่นะ ประมาณสิบกว่านาทีครับ กว่าจะเจอนะ แล้วเหมือนกับว่าเขาจะให้เราคุยถึงสองรอบนะครับ เพราะว่ารอบแรกเนี่ย เวลาเราเข้าไปคุยเนี่ย เหมือนกับว่าเราจะได้รับ quest นะครับ แล้วก็อีกรอบนึงเนี่ย เราต้องไปคุยอีกรอบนะครับ มันถึงจะขายได้นะครับ แล้วก็ให้เลือกคุยเกี่ยวกับสมบัตินิรนามนะครับ แล้วก็คุยกับเธอไปเรื่อยๆนะครับ ครับ เมื่อเราขายเสร็จแล้วนะครับ สิ่งที่เราได้นะครับ ก็จะมี อี เอ็กซ์ พี ผจญภัยนะครับ บวก สามร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ดาว สี่สิบ ชิ้นนะครับ แล้วก็เงินอีก หนึ่งแสน นะครับ โอเคนะครับผม สำหรับวิธีการขายกล่องทองก็มีประมาณเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ